ก็ มาดูมาดูคลิปที่เหลือนะครับ ส่ง รายการคำนวณออกนะครับ คลิกตัวนี้เลือกประเภทกลุ่ม คลิกออกทั้งหมดแล้วก็คลิกบวก มันก็จะ แป๊บหนึ่งนะครับ มันก็จะออกมารูปแบบประมาณนี้นะครับ มันก็จะอธิบายว่า A design นะครับ ก็คือ design case หนึ่งนะครับ ก็จะมี B ชื่อกรุ๊ป บี หนึ่ง นะครับ มี number อะไรบ้าง เอฟ ซี prime เท่าไหร่ หน่วยเป็นเมกะปาสคาลนะครับ ยังแก้ไขไม่ได้ มันก็จะตรวจสอบตัวไหนบ้างนะครับ มันก็จะตรวจสอบตรวจสอบว่า ด้านซ้ายมือตัวนี้โอเคไหม หัวกลางท้ายโมเมนต์บวกโมเมนต์ลบ shear ผ่านไหม ตรงนี้ซ้าย ตรงนี้กลาง middle ตัวกลาง แล้วก็ตัวขอบนะครับ แล้วก็มาเช็ค ครับ ก็ประมาณนี้ number ตามที่ ก็จะมีเสา มันก็จะเช็คนะครับ ตัวไหนที่บอกว่าเสา มันก็จะเช็คแบบนี้ผ่านไหม อยู่ในอันนี้ไหม แล้วก็อันนี้เหล็ก เหล็กก็ design case หนึ่ง group บี เอส หนึ่ง มีอะไรบ้างร้อยคูณร้อยอย่างเงี้ยครับ เช็คผ่านไหม axial force moment combine อ่า นิดเดียวมันไม่เช็คอย่างเงี้ย เช็ค shear capacity อย่างเงี้ย เช็ค deflection โอเคอย่างเงี้ย มันเช็คประมาณนี้ครับ ข้อมูลที่จะได้ออก โอเค ไฟล์นี้เดี๋ยวผมเซฟเป็น เจ็ด ไว้แล้วกัน อ่า ก็ไปโหลดเอานะครับ เจ็ด เสร็จเรียบร้อย ถ้าต้องการทำ report ก็มา setting ต้องการอะไรบ้าง ระดับ level อ่า คอลัมน์ อ่า อันนี้แปลนที่แปลนที่ระดับเท่าไหร่บ้าง โอเค ก็อันนี้ก็เซตเรียบร้อยกดถูก ถูกเสร็จปุ๊บก็นำออก มันก็จะขึ้นมา generate นะครับ drawing ไม่แน่ใจว่าผมลงไว้หรือเปล่าอันนี้ลองดู generate อันนี้ export to SketchUp generate plan หัวออก ตั้งนะครับ นี่ก็จะออก number เด้ง แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมลองก่อน มันเด้งนะครับ ตัวแคกมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับจะชอบเด้ง มันก็ไม่ค่อยร้อยเท่าไหร่ อ่า เมื่อกี้ก็มา Decode Following อ่า save หน่อย อืมก็จะออกตัวนี้มา แล้วก็มา ตัวนี้ plan floor plan เลือกทั้งหมด เลือก grid line layout column pile ไม่มีกดโอเค generate อันนี้เป็นอลองทำให้ดูสัก section section อืม อืมอืมมันจะชอบเด้งนิดหนึ่งครับ อืม อ้าว เด้งออกตลอดเลยนะครับ ปกติมันจะมี มันจะทำให้เลยนะ อืมอืมอืมนะ พอมันทำให้ก็จะประมาณนี้ อันนี้สมมติเช็ค section นะครับ ชื่อบีมเหรอ ถ้าของแท้มันก็จะแบบเสถียรกว่านี้ครับ อืมอืมยังเด้งออกเลยอืม คงไม่ได้ครับ ก็ ใช้ แค่ที่ผมสอนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ จบครับ เดี๋ยวไปทำรายการคำนวณตอนสุดท้าย